เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่เหล่าสามเณรจะได้ออกธุดงค์เป็นครั้งแรก เพื่อฝึกขัดเกลากิเลสและเรียนรู้ความสันโดษ โดยไม่อาศัยเครื่องอำนวยความสะดวกใดๆ ซึ่งในวันนี้พระอาจารย์ซับชูก็ได้เมตตาเปิดโอกาสให้เหล่าสามเณรได้ซักถามทุกข้อสงสัย พร้อมบอกความรู้สึกที่ยังกังวลในการเตรียมธุดงควัตรที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้
สามเณรอัดครับที่เหลือเอามือลง
ก็ผมกังวลเรื่องแบบ ผมไม่เคยนอนโล่งๆมาก่อนอะนอนข้างนอกแบบโล่งๆอะครับ ผมแบบ อยากให้ทำเป็นเต็นท์นะครับ ผมแบบ มันกลัวยังไงก็ไม่รู้เหมือนแบบถ้านอนโล่งๆแล้วมันเห็นหมดทุกอย่าง
อ่าตอนนี้พระอาจารย์ถามว่าลูกนอนหรือยัง
ยังครับแต่ว่าผมกลัวเรื่องหน้า
อ่าความความกลัวอยู่ที่ไหนตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่ในจิตใจที่พวกเราพวกเราคิดไปเองครับ
อยู่ในใจของเรา อ่าคิดไปเอง
อาจารย์เคยสอนด้วยว่า
ก็ลองดูก่อนนะ ลูกอาจจะชอบก็ได้อย่าเพิ่งตัดสิน
ถ้าเกิดถ้าเกิดเรามี
พวกสัตว์ร้ายที่เข้ามาในเต็นท์ของเราเราก็อย่าไปทำมัน มันก็จะแล้วมันก็จะไม่มาทำลายเราครับ ถ้าเกิดเราไปทำลายมัน ถ้าเกิดเราไปทำลายมันมันก็จะมา มันก็จะมาแบบว่ามา มาจะเอามันจะมาเอาคืนครับ แล้วก็จะและแล้วจะทำให้เราบาดเจ็บก็ได้
กลัว คางคก กลัวจิ้งจก กลัวตุ๊กแก กลัวเสือ กลัวนก กลัว ม้า กลัวลิง กลัวช้าง กลัวหมู กลัวกบ
และในการเตรียมพร้อมสำหรับการธุดงค์ในวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ก็ให้เหล่าสามเณรได้ตัดสินใจเลือกสิ่งของเครื่องใช้ที่คิดว่าจำเป็นสำหรับการธุดงค์รูปละสองชิ้น โดยสามเณรแต่ละรูปก็เลือกข้าวของเครื่องใช้ปกติทั่วไป จะมีก็แต่สามเณรป๊อปและสามเณรเคนเนตที่เลือกหยิบปืนของเล่น แต่ก็ไม่น่าสนใจเท่าการที่สามเณรอัดและสามเณรเฟิร์สตัดสินใจเลือกสายไฟและเครื่องใช้ไฟฟ้าในการออกธุดงค์ในครั้งนี้
ครับครับบาทมีอยู่แล้วครับ ไม่ผิดครับไม่มีผิดไม่มีถูกครับหยิบมาเลยที่ตัวเองต้องการใช้คิดว่าสำคัญจำเป็น
โอ้ยเสียดาย เผื่อใช้ไฟฟ้าไง ก็บอกว่าเผื่อใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าเลย
ผมจะเอาแล้วพี่อันเราออกไปในป่ามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามีไฟฟ้าเสียบด้วย
ไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้ว
เผื่อเผื่อใช้ไฟฟ้า
ผมนึกว่าในป่ามันน่าจะมีเสาไฟผมก็เลยหยิบมาและอีกอย่าง ผมคิดว่ามันน่าจะร้อนเพราะว่าผมเป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้วครับผมก็เลยหยิบมา
ตอนนั้นผมเห็นเฟิร์สเอาพัดลมมาครับผมก็เลยอยากจะเอาปลั๊กไฟมาให้เสียบได้แต่ก็รู้สึกแบบตลกตลกว่าตัวเองเอาอะไรมาเนี่ยเอาปลั๊กไฟมา
โดยวันนี้พระมหาเด่นศักดิ์สุขุมาโลผู้ซึ่งมีประสบการณ์และคุ้นเคยกับการธุดงค์เป็นอย่างดีจะมาทำหน้าที่ในการดูแลและถวายการสอนให้แก่เหล่าพุทธบุตรน้อยทั้งหลาย โดยพระอาจารย์ได้กรุณาถ่ายทอดความหมายในการธุดงค์และข้อละเว้นต่างๆในการปฏิบัติธุดงควัตร
เอามาฟังธุดงค์สิบสามข้อนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาพวกเราไปปักกลดข้างนอกแต่ก่อนจะปรากฏมาฟังว่าธุดงค์สิบสามข้อมีอะไรบ้าง เอาพนมมือขึ้นว่าตามผ้าสี่
ผ้าสี่
เหล็กสาม
เหล็กสาม
น้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
ผ้าสี่มีอะไรบ้างครับ
ผ้าสี่ผืนผ้าสี่ผืน
ผ้าสี่ก็มีจีวรถ้าเป็นพระก็มีสังฆาติ มีประคตเอวมีสบงผ้าสี่ผืนเหล็กสามมีอะไรบ้างเอ่ยลองสำรวจดูดีๆสิเหล็กสามอะไรเป็นเหล็กบ้างครับ
บาทเหล็ก
อ่า
บาท
มีบาทลูกมีมีดโกน น้ำหนึ่งก็มีอะไรเครื่องกรองน้ำ เรามีน้ำเราพกน้ำไหมลูกเราจะมีเครื่องพกกรองน้ำไว้ให้ด้วยนะเป็นธรรมกรกไหนลองพูดซิธรรมกรก
ธรรมกรก
แปลว่า
แปลว่า
ที่กรองน้ำ
ที่กรองน้ำ
พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแค่บริขารแปดในการไปธุดงค์
เมื่อเหล่าสามเณรเข้าใจในทุกองค์ประกอบของการออกธุดงค์แล้วพระมหาเด่นศักดิ์จึงให้โอกาสเหล่าสามเณรได้ละเครื่องบริขารที่ไม่จำเป็นจากการเลือกมาเมื่อสักครู่และนำคืนสู่ที่เดิม
เราจะต้องอธิษฐานจิตดีๆเพราะว่า บาตรนี้เปรียบเสมือนกับหม้อหุงข้าวของเราแล้ว ขาดบาตรไม่ได้เลยบาตรเป็นอุปกรณ์ในการธุดงค์เอาว่าตามพระอาจารย์ขอให้บาตรใบนี้
ขอให้บาตรใบนี้
เป็นอุปกรณ์สำคัญ
เป็นอุปกรณ์สำคัญ
ในการออกธุดงค์
ในการออกธุดงค์
ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
ของข้าพเจ้าด้วยเทอญ
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่เหล่าสามเณรจำต้องเรียนรู้นั่นก็คือการฝึกกางกลดเพื่อเป็นที่พักอาศัยระหว่างการธุดงค์ซึ่งวันนี้เหล่าสามเณรก็จะได้ลองฝึกกางกลดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการพึ่งพาตนเองในการธุดงค์ครั้งนี้
เอากลางระวังระวังตา ยัดขึ้นไปอีก
ยัดขึ้นไปอีก
โอเค
กฎของเรากฎของเราสามารถใช้เป็นร่มได้ครับ เห็นที่ดึงไหม ที่ดึงเชือกไหม ไหนดึงตรงไหนดึงเชือกดึงรูดตรงไหน
โน้นฝั่ง ฝั่งลูกเนนฝั่งโน้น
อ้าว
อ้าวเขตรูด
รูดเลย
รูดที่
นี่เชือกอยู่นี่
เอารูดเลย
นั่นแหละดึงดึงดึง
ดึงแล้วก็มัดเชือก
เอาอีกดึงอีกลูก
เดี๋ยวสิดึงอีก
อ่า ทำไงทีนี้เอามุ้งทำไง
เอามุ้งสอดเข้าไปสอดเข้าไป
อ่ามุ้งสอดข้างใต้ข้างใต้นี่ครับ
ต่อไปจะให้เพื่อนๆลองมา กางดูนะลูก
เป็นแล้ว
โอ
อ้าวห้ ลุด
นี่เป็นแล้วเป็นแล้ว
ผ้าหลุดเลย
หลังเสร็จสิ้นการฝึกกางกลด สามเณรออกัสก็มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการธุดงค์เพิ่มเติม สามเณรออกัสจึงซักถามพระอาจารย์อย่างไม่รีรอ
แล้วสามเณร ทุกๆรูปทำไม แล้วเขาจะได้นอน ในมุ้งเดียวกันไหมครับ
พระอาจารย์จะดูก่อนว่าในป่าที่เรา ออกธุดงค์นั้น ป่ามันน่ากลัวมากไหม มันรกมากไหม ถ้าน่ากลัวมากๆ รกมากๆ ก็อาจจะให้จับคู่ ปักกลดด้วยกัน แต่ถ้าบรรยากาศสบายๆ บรรยากาศ ร้อนจนเกินไปพระอาจารย์ก็จะให้ จำวัดหรือว่านอนคนเดียว กฎหนึ่งก็นอนรูปเดียว ความสัมพันธ์ของการออกธุดงค์ ก็เพื่อที่เราจะได้ ดำเนิน ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ได้ทรง อนุญาต บอกกับเราภิกษุว่า ควรจะขัดเกลากิเลสด้วยธุดงควัตรสิบสามประการ เมื่อเรานำธุดงควัตรทั้งสิบสามประการนี้เพื่อให้พระภิกษุนั้นได้ เลือกปฏิบัติตามกำลังกายและกำลังใจกำลังความเพียรของตัวเอง เป็นการขัดเกลากิเลส จากคนที่มี ภาระอุปกรณ์ข้าวของเยอะแยะมากมายแต่พอออกถือธุดงค์แล้วอาจจะสละหลายสิ่งหลายอย่าง ออกไปจากจิตใจเราออกไปจากตัวของเราเพื่อให้เกิด การปฏิบัติธรรมอย่างสงบไม่ต้องกังวล ไม่ต้องติดในเครื่องสัมภาระต่างๆ ขอเจริญพร
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรอาหารแห้งในโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมปี ห้า ในเวลา เจ็ดนาฬิกา ณ วัดเขาวงถ้ำนารายณ์ อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี ติดตามชมสรุปกิจวัตรประจำวันและการปฏิบัติธุดงควัตรครั้งแรกของเหล่าสามเณรได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ทาง True Vision หกสิบ หรือ True Vision เก้าสิบเก้า True Vision เอช ดี หนึ่งหนึ่งเก้า และ สามสามสาม หรือชมผ่านทางช่อง True for You Digital Free ที วี ช่อง ยี่สิบสี่ ช่อง True ปลูกปัญญาหรือชมผ่านช่องทางอื่น ชมถ่ายทอดสดผ่านแอปพลิเคชัน เอช ที วี ได้ฟรี โดยพิมพ์คำว่า H เว้นวรรคตามด้วย ที วี และ True Vision Anywhere สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และระบบ Android สามารถรับชมถ่ายทอดสดออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ